ฮะ
54 บาท
นี่หยังอีกอย่าว่าน้ำสิเสียเด้อผัดกะเพราอันนี้บอกว่าน้ำฟรีบ่แม่นบ่
โอ้ยฟรีเลยฟรีมื้อนี้มื้อเดียว
โอ้ยถามคุณป้าเบิ่งเนี่ย
ไปถามคุณป้าเหรอเนาะคุณป้าบ่อยู่เนาะ50 บาท
40 บาทหรือ50เด้อ
50
โอ้ยหยังวะผัดกะเพราอันนี้40 บาทบ่แม่นบ่บอกว่าน้ำฟรีไหม
เบิ่งเมนูแน่
บอกว่าน้ำฟรีไหมโอ้ยเจ้าแม่
เอาก็50 บาทก็น้ำฟรีบ่ได้สิฟรีทำไดอีก
บ่ผัดกะเพราไข่เยี่ยวมามัน40บ่แม่นบ่
มัน50ครับ
เว้ยให้เราเบิ่งเมนูแน่โอ้
บ่ 50 บาท เอาก็ติดป้ายไว้อยู่ว่า40บ่แม่นบ่
อืม
นั่นบ่โอ้มันป้ายตะพุ่นบ่ป้ายเบิ่งป้ายตะพุ่นไหม
บ่แม่น
ป้ายเบิ่งป้ายตะพุ่นไหม
ว่าไข่เยี่ยวมาฮะ
โอ้ตีๆเอาแล้วไปแล้วไป <laughs> นึกว่า40 บาทนึกว่า40 บาทแล้วมันว่า50